สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวอาริโอนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่นิกกี้จะพามาดู ตัว Ariocarpus cauliflower นะคะ ที่เขาโดน หนูกัดนะคะ ก็คือน้องต้นนี้นะคะ โดนหนูกัดไป นี่ค่ะ ใบเป็นแบบนี้ จะบอกว่าคือโอกาสที่ คนที่ปลูกอาริโอแบบเราเนี่ยนะคะ จะโดนไม้ของเราเนี่ยจะโดนหนูกัดเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญคือ ไอ้หนูเจ้ากรรมพวกนี้ค่ะ มันชอบกัดต้นสวยๆด้วย หรือไม่อ่ะมันจะกัดแบบ ต้นละนิดต้นละหน่อยนะ แล้วก็ทำให้ไม้เราเนี่ยไม่สวยแล้วรอไล่ลง แล้วปัญหาของอาริโอก็คือว่าเป็นไม้โตช้าค่ะทุกคน พอรอไล่ลงเนี่ย มันก็จะช้ามากเนาะแล้วเราก็จะต้องเห็นแผลซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะคะ วิธีการก็คือ เมื่อเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ตัวน้ำลายของหนูเวลามันกัดชุบเข้าไปอย่างเงี้ย น้ำลายของเขาเนี่ยค่ะ มันจะมีเชื้อโรคอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้น้ำเปล่าล้าง อาจจะไม่ต้องรื้อรากนะคะ ไม่ต้องรื้อมาเปลี่ยนกระถาง แต่เราต้องใช้น้ำเปล่าเนี่ยค่ะ ล้าง ก็คือเหมือนฉีดล้างนะคะ ฉีดล้างไปเสร็จแล้วก็พ่นแอลกอฮอล์ตรงแผลที่โดนหนูกัดไปนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ย ก็คือเราจะต้องไม่รดน้ำค่ะ ก็คือเราจะต้องไม่รดน้ำอาจจะงดน้ำแบบอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ นะคะ ก็คือประมาณนั้น เพื่อให้ แผลตรงนี้ค่ะ มันแห้ง พอมันแห้งอ่ะ แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มการรดน้ำเข้าไป อย่างสมมุติว่าเราหยุดรดน้ำไป 1-2 อาทิตย์ หรือว่าบางคนแบบ เอาแผลแห้งไปเลย ก็คือลดน้ำไปเลย หยุดลดไปเลย2อาทิตย์ แล้วเวลาเรามาเริ่มลดอะค่ะ เราจะค่อยๆลดก่อน ลดแบบโชยๆผ่านไปก่อนรอบแรก แล้วอีกสัก3วัน เราค่อยๆเพิ่มน้ำเข้าไป โชยรอบที่2 แล้วก็อีก1อาทิตย์ เราก็ค่อยแบบว่า ค่อยเพิ่มน้ำแบบลดแบบชุ่มๆได้นะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไม้เนี่ย คือมันเน่าหรือว่ามันแบบดึงน้ำเข้ามาหาตัวจนมากเกินไปหรือรากเน่านะคะ เพราะตอนนั้นเขากำลังปรับตัวเนาะ มันก็เหมือนคนนะคะ ที่แบบว่าจะผ่าตัดหรือว่ามีแผล ก็จะต้องแบบลดเขาเรียกอดอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเหมือนกัน เพราะว่าบาง อาจจะเป็นบางอย่างที่แบบไม้มันจะมีภาวะแบบเหมือนใบแตกใบเน่าใบแบบใบเป็นรอย นิกกี้ก็จะใช้วิธีการแบบ คือหยุดรดน้ำไปอาทิตย์หนึ่งเพื่อให้แผลตรงนั้นนะคะมันแห้งโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับแผลที่โดนหนูกัดนะก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็จะเอาน้องต้นนี้มาให้ดูเห็นไหมคะ หรือถ้าแบบว่าใครแบบเห็นว่ามันตัดแล้วมันแหว่งไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถแบบ เล็มๆออกได้นิดหน่อยนะคะแล้วก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์เนาะแล้วก็ อดน้ำเขาหน่อยหนึ่งแล้วก็มันจะทำให้ไม้เนี่ยค่ะไม่เน่าลามต่อถ้าสมมุติว่ามีปัญหาก็คือที่นิกกี้เจอมาหรือว่าเป็นพี่ๆท่านอื่นน่ะที่บ่นก็คือว่า มันมีการเน่าต่อแล้วไม้มันตายนะคะก็อันนี้เผื่อไว้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ประมาณนั้นก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ